วันนี้นะครับมาบอกเทคนิคการตั้งราคาขาย มีหลายๆคนถามมาว่าพี่ หนูไปหาที่ดินมาร้อยตารางวาราคา ห้าแสน บาท เนี่ยหนูควรจะทำบ้านขายเท่าไหร่ทรงไหน อย่างไรนะครับ มีคนถามคำถามนี้เป็นคำถามที่ ตอบไม่ได้นะฮะ คราวนี้วิธีสอนตั้งราคาขายก็คือเบื้องต้นเลยเนี่ยถ้าวันนี้เราจะทำบ้านขายสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทำก่อนหาที่ดิน นะครับ ก็คือการมีแบบบ้านอยู่ในใจนะฮะ มีแบบบ้านอยู่ในใจเนี่ยเราจะทำแบบบ้านแบบไหนนะฮะ ทรงไหนหลังคาแบบไหน กี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำ สองห้องนอนสองห้องน้ำหรือว่า สามห้องนอนสามห้องน้ำ พื้นที่ใช้สอยเท่าไหร่ และขึ้น สาม ดี ที่ไหนใครเป็นคนรับทำ สาม ดี ให้นะครับพอทำ สาม ดี เสร็จเนี่ย เราก็ต้องมาปรับปรุงบ้านเราจนกระทั่งเราพอใจว่าอ๋อตอนนี้เราอยากทำบ้านทรงนอร์ดิกนะมีสระว่ายน้ำด้วยหรือไม่มีก็แล้วแต่นะฮะ คราวนี้ บ้านขนาดเล็กขนาดใหญ่เท่าไหร่เนี่ยพอเราได้ สาม ดี เป็นที่ถูกใจปรับจนเป็นที่ถูกใจแล้วเนี่ย ขั้นตอนนี้อาจจะใช้เวลานานหน่อยนะฮะอาจจะเป็นเดือนสองเดือนสามเดือนเพราะว่า หลักสูตรของผมก็คือ สาม ดี ที่สวยบ้านที่สวยจะขายง่ายเพราะนั้นการหาคนทำ สาม ดี ที่สวยๆเนี่ยจะเป็นเรื่องที่ใช้เวลาหน่อยเข้าใจ พอได้ สาม ดี สวยๆแล้วเนี่ย ต้องส่งไปเขียนแบบก่อสร้างนะครับเป็นขั้นตอนที่สำคัญอีกขั้นตอนหนึ่งเพราะว่าการที่เราเขียนแบบก่อสร้างเนี่ย เรา จะสามารถคำนวณค่าใช้จ่ายในงานก่อสร้างได้อย่างเช่นแบบของเราเนี่ยพื้นที่ใช้สอยในบ้านเนี่ยสมมติร้อยตารางเมตรนะครับสามห้องนอนสามห้องน้ำแบบนี้นะครับเราก็ส่งไปเขียนแบบก่อสร้าง แบบก่อสร้างตัวนี้แหละเป็นตัวที่จะ บอกราคาค่าก่อสร้างของเรา นะครับยิ่งถ้าเราถอด บี โอ คิว ได้เนี่ยความแม่นยำจะประมาณ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะ สิ่งนี้เป็นต้นทุนแรกที่เราจะต้องรู้เพราะว่าสมมุติ บ้านหนึ่งร้อยตาราง เมตรนะฮะบ้านหนึ่งร้อยตารางเมตรนะครับสามห้องนอนสามห้องน้ำแล้วก็มีสระว่ายน้ำด้วยสมมุติ ไปถอดแบบก่อสร้างมาได้ราคาที่ หนึ่งล้านห้าแสน บาทนะครับแสดงว่าต้นทุนของเราเนี่ยชัดเจนอยู่แล้วว่า หนึ่งล้านห้าแสน บาท ทีนี้ ต้นทุนอันที่สองก็คือเราลองไปหาที่ดินแปลงที่เหมาะๆที่จะสร้างบ้านทรงนี้สิ ว่าที่ดินเหมาะๆที่จะสร้างบ้านทรงนี้อยู่ที่ราคาเท่าไหร่สมมุติบ้านทรงนี้สร้างบนที่ดินร้อยตารางวา เราก็ไปเสาะหาที่ร้อยตารางวาซิว่าร้อยตารางวาเนี่ยราคาต้นทุนอยู่ที่เท่าไหร่อย่างบางคนได้ร้อยตารางมาวามาในราคาที่ ห้าแสน บาทอย่างเงี้ยเท่ากับว่าต้นทุนของเราจะอยู่ที่ค่าก่อสร้างอยู่ที่หนึ่งล้านห้าค่าที่อยู่ที่ ห้าแสน บาทต้นทุนเราประมาณสองล้านนะครับแล้วก็จะมีค่าโอนค่าคอมมิชชั่นค่าอะไรต่างๆอีก สองถึงสาม แสนบาทนะครับโดยประมาณก็คิดเผื่อคร่าวๆไว้เพราะฉะนั้นต้นทุนเรา จะประมาณสองล้านสามแสนบาทนะฮะตีเป็นตัวเลขกลมๆนะครับ เพราะฉะนั้นตัวเลขของเราเนี่ยอยู่ที่ประมาณสองล้านสามแสนบาท คราวนี้ถ้าเราอยากได้กำไรหนึ่งล้านบาท เราลองดูซิว่าแบบบ้านแบบนี้นะครับอ่า บนที่ดินร้อยวาสามห้องนอนสามห้องน้ำพร้อมสระว่ายน้ำเนี่ยต้นทุนอยู่ที่สองล้านสามแล้ว ถ้าเราจะขายสักสามล้านห้าหรือสามล้านสามเนี่ยเราจะได้กำไรประมาณหนึ่งล้านถึงถึงหนึ่งล้านสองแสนบาท เราพอไหวไหมทรงนี้มันสู้กับตลาดได้ไหม แน่นอนถ้าเป็นบ้านพร้อมสระว่ายน้ำเนี่ยมันสู้ได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็นตลาดที่เป็น Blue Ocean นะครับ เพราะฉะนั้นทำที่ไหนก็ได้ราคานะครับ ยิ่งถ้าทรงเราแปลกๆเนี่ยนะครับ สามารถอัพราคาได้มากกว่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นเรารู้แล้วว่าเราจะได้กำไรประมาณหนึ่งล้านถึงหนึ่งล้านสองแสนบาทจากบ้านแบบนี้นะครับ ฉะนั้นถ้าเราไปเจอที่ดินแปลงที่ถูกกว่านี้ ร้อยตารางวาเราอาจจะไปเจอ สองแสนห้า สามแสน แสดงว่าเราจะเหลือกำไรเพิ่มขึ้นถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นน้องที่ถามคำถามว่าที่ดิน ร้อยตารางวาห้าแสนแพงไหม จะสร้างบ้านทรงไหนดี อันนี้ตอบไม่ได้นะครับ สิ่งหนึ่งที่ต้องน้องต้องกลับไปทำการบ้านก็คือ ต้องกลับไปดูแบบบ้านที่ตัวเองชอบ ลองถ้ามีทุนนะฮะใช้ทุนไม่เยอะประมาณหมื่นสองหมื่นบาทลองทำ สามดี ขึ้นมาดูนะฮะ และถ้าเราชอบทรงนี้นะครับ เรา เราเก็บมันไว้นานๆเลย เอาไปสร้างที่ไหนก็ได้นะฮะ และให้เขาถอด บี โอ คิว ค่าก่อสร้างออกมาว่าเป็นเงินเท่าไหร่นะครับ ถ้าเราไปเจอที่ดินทำเลที่อาจจะไม่ใกล้เมืองมากแต่ราคาเบาๆ เราสามารถทำกำไรมันได้มากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นโจทย์แรกก็คือ จะต้องหาแบบบ้านให้ได้ก่อนนะฮะ เป็นสิ่งสำคัญแล้วก็ต้องไปถอดราคามาก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะเอาแบบบ้านเนี้ยไปสร้างที่ไหนก็ราคาใกล้เคียงกันนะฮะ เป็นโจทย์แรกที่จะต้องรู้ก่อนที่จะหาที่ดินนะครับ อันนี้คือหนึ่งเทคนิคหนึ่งความรู้ที่เราจะได้จากคอร์สสอนสร้างบ้านขายสไตล์พูลวิลล่านะครับ สอนให้มือใหม่ที่ไม่ใช่นักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์แต่อยากที่จะเรียนรู้อย่างเป็นขั้นเป็นตอน เรียนรู้แนวคิด กระบวนการคิดสำหรับมือใหม่สำหรับเริ่มต้นนะฮะ สามารถที่จะมาเรียนรู้ได้แล้วก็พอเรามีความรู้แบบนี้นะครับ เราก็สามารถเอาไปต่อยอดได้นะครับ วันนี้สิ่งที่ผมแนะนำสิ่งที่ผมสอนไปในคอร์สนะครับ ที่เราจะ ให้ความรู้ในคอร์สเนี่ยเป็นข้อมูลเบื้องต้นสำหรับมือใหม่นะครับ ไม่ใช่นักพัฒนาอสังหาที่เก่งๆแล้วนะฮะ นักพัฒนาที่เก่งๆแล้วก็อาจจะมาต่อยอดได้ แต่สิ่งที่จะได้รู้ก็คือ สำหรับคนมือใหม่จริงๆ ยังไม่เคยก้าวมาสู่วงการอสังหา ผมก็จะสอนให้ทำอสังหาแบบใช้เงินน้อยๆนะฮะ เริ่มต้นจากการตลาดขาย สามดี ก่อน ถ้าขายได้ มีลูกค้าค่อยหาวิธีการอื่นถัดๆไปนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับคนเริ่มต้นที่ทุนน้อยๆนะฮะ คนเริ่มต้นที่มีความฝันอยากจะเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ อยากจะเริ่มทำอสังหาริมทรัพย์ แต่ไม่มีทุนเยอะ คอร์สนี้เหมาะนะฮะ สอนสร้างบ้านขายสไตล์พูลวิลล่า